นันทนาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ในหัวข้อกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ กิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ หมายถึงกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ การรู้จักกัน การร่วมมือ และความเข้าใจระหว่างสมาชิกในกลุ่ม โดยเน้นให้ทุกคนมีส่วนร่วมอย่างสนุกสนาน ผ่านการเล่น การสื่อสาร และการทำงานร่วมกัน จุดมุ่งหมายของกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ สร้างความคุ้นเคยและความไว้วางใจในกลุ่ม พัฒนาทักษะการสื่อสารและการทำงานเป็นทีม ลดความเขินอาย เปิดโอกาสให้กล้าแสดงออก เสริมความสามัคคี ความเข้าใจกัน และการแก้ปัญหาร่วมกัน สร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายและเป็นมิตร ลักษณะของกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ เน้นการมีส่วนร่วมของทุกคนในกลุ่ม บรรยากาศเป็นกันเอง สนุก ไม่เครียด ใช้เกมหรือกิจกรรมที่ต้องอาศัยการทำงานร่วมกัน ตัวอย่างกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ เกมละลายพฤติกรรม เช่น แนะนำตัวแบบสนุกๆ เกมจับคู่หรือจับกลุ่ม เกมสร้างทีม เช่น เกมขนลูกปิงปอง เกมสะพานมนุษย์ จัดทำโดย นางสาวดรุณวรรณ นําพา สอฟ2/1 รหัส 003 ขอบคุณค่ะ